มีเหตุวุ่นวายขึ้นเหมือนกันฮะมีเหตุฉุกเฉินขึ้นนะช่วงบ่ายๆครับ เจ้าหน้าที่ได้นำตัวคุณสมบูรณ์อุทัยเวียนกุลนะครับเลขานุการของคุณชวนหลีกภัยประธานสภาออกจากห้องประชุมเนื่องจากว่ามีอาการเหนื่อย
อืม ครับ
อ่อนเพลียหน้าซีดคล้ายจะเป็นลมนะสุดท้ายแล้วก็มีกู้ชีพเนี่ยนะฮะกู้ชีพเนี่ยมารับตัวไปเห็นว่าเป็นอะไรฮะหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคุณพิพัฒน์นี่ฮะ นะฮะอีกคนหนึ่งที่ป่วยเช่นเดียวกันนะก็คือคุณเกษมสรรมีทิพย์นะครับสสบัญชีรายชื่อของอนาคตใหม่
อืม ครับ
คนนี้ ใจสั่นนะครับเนื่องจากมีอาการจากโรคหัวใจนะครับนี่ฮะก็นำส่งโรงพยาบาลทั้งคู่คนนี้อยู่ในห้อง
อืม
ICU เลยนะ
อืม
เนี่ยฮะนี่ฮะแล้วก็ในที่ประชุมสภาเนี่ยก็มีหลายประเด็นที่น่าสนใจนะครับเมื่อวานนี้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การคุยกันถึงนะฮะเรื่องญัตติด่วนนะฮะที่
ครับ
จานิวนะฮะถูกทำร้ายร่างกายนะครับก็มีการเสนอญัตติด่วนเข้าไปของพรรคอนาคตใหม่นะฮะตอนหนึ่งครับมีการปะทะคารมกันนะว่าระหว่างคุณสุประชัยโพสุนะครับ
อืม อืม
รองประธานสภาผู้แทนราษฎรครับกับคุณจิรายุห่วงทรัพย์นะครับ
กับคุณสุ อ่า
เป็นสสเพื่อไทย
สสกรุงเทพ
นะฮะพิพัฒน์ฮะ
ก็คือ พูดง่ายๆว่าเขาเหมือนกับทาง คุณจิรายุนี่เขาก็อภิปรายไปเนาะแล้วก็ คุณสุภชัยเนี่ยเขาก็บอกประมาณว่า wording ที่ชัวร์ไม่จำไม่ได้ชัวร์ๆนะแต่ word แต่คือเขาพูดประมาณว่าอ้าวก็เหตุการณ์ที่เกิดกับจานิวนะอยู่แถว บริเวณใกล้ๆบ้านคุณ
จิรายุ
จิรายุไม่ใช่เหรอ
ครับ
อะไรแล้วคุณจิรายุก็บอกเฮ้ยรองประธานสภาพูดแบบนี้ไม่ได้นะมันแสดงถึงความไม่มัน
อืม
เขาบอกว่าคุณสุภชัยบอกว่าเหตุเกิดเนี่ยแถวบ้านคุณจิรายุเลยใช่ไหม
แสดง
อืม
แถวบ้านคุณจิรายุเลยใช่ไหมถามย้ำจิรายุก็ใช่ครับอ๋อก็ดีก็ระวังตัวหน่อยนะอะไรประมาณนี้
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เอ้า คุณจิรายุก็ของขึ้นเลยฮะเอ้าประธานสภาพูดอย่างนี้ได้ยังไง
อ้าว ครับ
สื่อมวลชนเรียกนักข่าวเป็นพยานเลยพูดอย่างนี้เหมือนข่มขู่ไง
อ่า
นี่ฮะคุณสุประชัยก็เลยต้องแบบอธิบายบอกว่าผมเป็นห่วง
เขาเล่นมุก <laughs> เขาบอก
เออ
เห็นว่าเครียดมากก็เลยแบบ <laughs> เอาคำๆหน่อยอะไรประมาณ
ไม่ได้แบบ ระวังหน่อยนะนี่คือเป็นห่วงไม่ได้ขู่นะครับ
ครับ อืม
นี่ฮะก็เป็นเรื่องประเด็นเล็กๆนะครับเมื่อวานนี้นะครับนี่ฮะ
แล้วก็ยังก็วนเวียนกันเพราะว่ายังตั้งรัฐบาลไม่ได้ผ่านมาครบ100 วันเผาแล้วนะครับก็เลยยังวนเวียนอยู่กับแค่ว่า จะทำเสนอญัตติเรื่องการตั้งกรรมการสอบสว หรือว่าเสนอญัตติเกี่ยวกับเรื่องของ คุณสมบัติของพลเอกประยุทธ์มัน
อันนั้นก็เป็นมติที่เราได้ยินมาหลายอันนะแต่ที่น่าสนใจนะครับอยู่ที่นี่ครับคุณรังสิมันต์
จริงๆ
โรมครับสสบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่นะฮะเขาบอกว่าหลังจากที่ได้ยินพลเอกประยุทธ์นะฮะออกมาระบุว่าการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมีความวุ่นวายถ้าวุ่นวายมากกว่านี้อาจจะใช้วิธีเดิมนะ
อ่า
นะฮะเขาเลยบอกว่า ในฐานะที่เป็นสสที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยได้ยินนายกพูดอย่างนี้เนี่ยไม่สบายใจเพราะไอ้วิธีเดิมเนี่ยมันหมายถึงรัฐประหารใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาจะขอตั้งกรรมาธิการวิสามัญศึกษาป้องกันไม่ให้เกิดการรัฐประหารขึ้นในประเทศไทย
อืม
นี่ฮะ
อืม
นี่น่าสนใจนะ
เออ
จะมีกรรมาธิการตั้งได้นะ
มันก็ตั้งได้แต่ถามว่าตั้งแล้วมาแล้วทำอะไรอ่ะศึกษาวิธีไม่ให้เกิดรัฐประหารเหรอเอาจริงๆคือถ้าสมมุติว่า
เออ
เกิดม็อบบนถนนแล้วก็ไม่มีการยอมกันเองสุดท้ายทหารก็ต้องออกมาคือประเทศนี้มันแก้ปัญหาประเทศนี้มันแก้ไม่ได้ตรงที่ว่าทุกคนต่างก็อยากจะเอาชนะกันจนกระทั่งแบบไม่ยอมใช้กระบวนการสภาเมื่อไหร่ที่ไม่มีการใช้กระบวนการสภาปุ๊บก็เกิดรัฐประหารเพราะฉะนั้นคือคุณตั้งกรรมาธิการตรงนี้มามันก็พื้นฐานมันก็ง่ายๆเรื่องนี้
แต่ว่ากระบวนการในสภา
ครับ
กับการชุมนุมประท้วงบนถนนเนี่ย
อืม
มันก็บรรจุอยู่ในรัฐธรรมนูญนะถ้าว่าจะว่าไปนะ
ครับ
แต่ว่ารัฐประหารเนี่ยไม่มีอยู่ในรัฐธรรมนูญนะฮะ
อืม
นะฮะ
แต่ถ้าเขาจะฉีกเขาก็ฉีกอะ
อ้าว ปิดท้ายนิดเดียวครับนี่ฮะ พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดนะครับเมื่อวานนี้ปปช.เขาแสดงบัญชีรายทรัพย์สินและหนี้สินนะฮะของผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงนะหนึ่งในนั้นที่น่าสนใจคือเสไก่อูนี่แหละบอกว่ามีทรัพย์สินรวมทั้งตัวเองและก็ภรรยาเนี่ย141 ล้านบาทครับ
อืม
141 ล้านก็กลายเป็นว่า เป็นทรัพย์สินของคุณพลโทสรรเสริญนะครับ38
เพราะอะไร
ล้านบาท
เออ
ครับ
มีสิ่งที่น่าสนใจก็คือมี
แล้วก็
รถ Mercedes-Benz
นะครับ
แล้วก็ส่วนที่เป็นทรัพย์สินอื่น
หลายรายการนะฮะส่วนของภรรยาเขาเนี่ย103
จะเป็น
ล้านบาทนะฮะก็มีสร้อยแหวนนาฬิกาแล้วก็ว่าไปที่ดินนะฮะรถยนต์พวกนี้ประเด็นก็คือว่าโอ้โหสองคนผัวเมียนี่141
103 ล้านบาท
ล้านบาทนะ
เอาก็เมียรวยบอกแล้ว
เออ